ไปใหญ่แล้ว จันจิโผล่ชี้ความจริงหลังสาวคนนี้ถูกโยงปมข่าวลือเจปิ่น ยังคงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวสำหรับประเด็นคู่รักดาราดังถูกโยงเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าแล้ว ปิ่น เก็จมณี และเจ เจตริน หลายคนต่างจับพิรุธข้อความที่แม่ปิ่นคุยกับลูกชาย น้องเจ้าขุน และสังเกตเห็นรอยสักใหม่ของแม่ที่สักว่ารักตัวเอง ล่าสุดครูหน่องแดนเซอร์ประจำของพ่อเจ และเป็นครูสอนเต้นชื่อดังด้วยถูกโยงจนได้ทำเอาหลายคนสงสัยหนักไปใหญ่แล้ว จนกระทั่งจันจิ-จันจิราโผล่คอมเมนต์ใต้คลิปช่องติ๊กต็อกนึงว่าไม่ใช่ค่ะ พี่เขามีแฟนแล้ว และชาวเน็ตหลายคนก็คอมเมนต์ต่อบอกว่าไม่ใช่ยืนยันอีกเสียงตามจันจิ